ฟาร์มฮักสกลนคร ไป
แม่ถ่ายรูปหน่อยแม่อยากนั่งชิงช้า
ไปเล่นชิงช้า แม่ไปนั่งแม่ไปนั่ง ไปนั่งด้วยกัน
อุ้ยช้าง
ไหนช้าง
ยังไงมีช้างเล็กด้วย
แมมมอสลูกไม่ใช่ช้าง เคยเห็นไหมแมมมอส
เฮ้ย พ่อนั้นอะไรอ่ะ
ไหน
อันนั้นน่ะขาวๆคุ้มน่ะ
ไปดูสิ ใส่รองเท้าถูกไหมล่ะ
อ้าว
อ้าว ผิดข้าง แดดร้อน
แม่ขึ้นนั้นแล้ว
ขึ้นไปดูบ้านไหม ไปดูบ้านภูไทยเร็ว
รถ
ขึ้นข้างบนไหม
เรื่องนี้
แดดเปล่า
เดี๋ยวค่อยมาขึ้น ห้ามเด็กขึ้นตามลำพัง
ใช่ไหม
ตู้โทรศัพท์ เข้าทางนี้เข้าด้านนี้ ขังไว้เลยห้ามออกมานะ ห้ามออกมานะกลับบ้านก่อนนะ
ไม่
ขังไว้นี่แหละ
เสียงอะไรอ่ะ
ยังไงฟาร์มฮัก ไปนั่งนู่นไปนั่งนู่น
นั่งเหรอ นั่งตรงนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน หนึ่งสอง
ควรได้อีก
หนึ่งสอง ไป
วาย
อันนี้อะไรเนี่ยรูปปั้นเหรอ รูปปั้นแกะสลักไม้
Wow.
ว่าไงแก
ใครนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไหม
นั่งเหมือนบ้านกัน ขี่ได้จริงด้วย แล้วมันเกาะ
เดี๋ยวนั่งก่อน ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนหนึ่งสอง แจ๊ะ
นั่นไงแกะ
ไป
หนึ่งสองแกะซื้อเลย
อุ้ย เหรียญแกะ
เหลือหนึ่งมัดนะ
ไม่มีตังค์
เรือให้อาหารปลาด้วย
เอาเอาแล้วเงินเหรียญ
ในกระเป๋านี้ อ้าว
เอามา
อุ้ย ลูกแกะ พ่อหนูเห็นแกะเล็ก นั่นไงแกะเล็ก แกะเล็ก
ไหนแกะเล็กลูกแกะ
แกะเล็ก แกะน้อย ถ้าจะล้อมทำไมเนี่ย
เหม็นขี้มันอ่ะ
10 2
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ไปซื้อยาก่อนไป
มันมาแล้ว
โอเค
ไปซื้อเองเอาเงินไป
เดี๋ยวไปซื้อยาก่อน
อุ้ย
20 บาท ยา10 บาท เอาแม่แตงให้เอานะมัดหนึ่ง เอาเลยมัดหนึ่ง ไป
นี่มาค่ะ
ซื้อหญ้าแบบซื้อปลา
แย่งแล้ว
แม่นะครับ
ข้างหลังท้ายข้างหลัง
โอ้ย
เห็นไหมมันรอเห็นไหมมันรอกินอ่ะ เดี๋ยวมันก็แย่งจากมือไทย
มันก็จะวิ่งหนีเลยนะ
มันจะออกมาไหมล่ะ
อ้าวมันกัดมือหนู
เอาให้ทีละน้อยลูก นี่มีกระต่ายด้วยกระต่ายกระต่าย
ไหนกระต่าย
นี่ไง ซ้ายมือไง นี่กระต่าย
ไหนหนูไม่โอ้ยนั่นไง กระต่ายสีเทา พ่อนะมันบ้านอะไรน่ะ
บ้านนก
เหรอ อุ้ยใครเอาอะไรไปติดหูแกะเนี่ย
เห็นไหมมันรอกินอ่ะเอาให้มันสิ ตัวนี้ออกนอกคอกแล้วไปเดินต่อไป
เฮ้ย
แล้วตัวนี้เอาเปรียบเพื่อนเลยอ่ะ
อุ้ย
เสี
ลูกแกะ
ยงมันคนเลย ออกมาแล้วตัวหนึ่ง
เอ้ย โอ้
มันดึงเหรอ
พี่หนูกลัว กินไหม
ระวังข้างหลัง เอา
<laughs>
เอาให้ตัวข้างในกินลูก
อันนี้โคตรยาวเลย กินไหม เอ้ย แง่ อุ้ย ลูกแกะร้อง
แกะร้องยังไงอ่ะ
นั่นไงอยู่นั่นไง
มันร้องยังไงร้องเสียงยังไง แบะ แบะ
ทำไมกินหมดเร็วจังวะ เอ้ยกลัวมันกินมือ
มันแย่งแล้วมันแย่งแล้ว
ไปนั่งกับพ่อดีกว่า
เอามันจะกัดพ่อเหรอ
อ้าว เอ้ย แย่งกันกินแล้ว ยืนดีกว่า โอ้ยยังจะกินทำไมเนี่ย
ไปตรงนู้น
โอ้ยป้ามาไปเนี่ย โอ้โห
สีดำก็มีด้วยแกะ แกะสีน้ำตาล
สีดำ พ่อมีบ้านเลยนะบ้านเล็กๆหลังเล็กๆน่ะ
นู่นตรงไทยตรงนู้นก็มีนู่น ข้างหน้าเยอะแยะเลย
อุ้ยลูกแกะ
นู่นแตงไทย เยอะแยะเลย เห็นไหมนี่ หมดแล้ว
ไปให้อาหารปลา
เอาเงินไปซื้อเองเอา พวกอาหารปลาเอาเงินไปซื้อเอง ไป
ป้าหนูไปซื้อหน่อย
ซื้อเอง บอกพี่เขา
อันนั้นแม่เอาเงินจ่ายไหม
กี่บาทอ่ะ
20
หัวอาหารปลา
นี่ขึ้นไป
อุ้ยปลาเต็มเลย
ให้เยอะๆหน่อยดิ
กินเหรอแม่ คือกินแล้วก็ยืนเบิ่งเหรอแม่ เกลืออยู่นี่แหละ
มือเปื้อน
เพื่อนเราจังออกไปล้าง
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ว้าวเบคอน
แบบนี้น้ำจิ้มต้องเข้าแล้วแหละ ปลาเผาเป๊ะซะ
อะ ถือมาเอฟเหนือกระเป๋า ก็เอาทางที่ไม่มีกระเป๋าหันแหล้วอันทางโอ้ย คือมันลายๆนี่คือมันมาจุ่มลายๆฮะ โอ้
เม็ดเดียวเองปลาเยอะแยะ
กำแมกำหวานเลยแม ลายๆ
อืม
แนวนี้แม่มันเป็นตื่นเต้น
ไหนไหน
มีตะหวานไปไกลๆเลย
เออ ปลานิลล้วนๆ
โอ้ปลาตัวใหญ่เลย
ไป ขึ้นเทิงบ่
พึ่ง
ขึ้นบ่นะ
บ้านนก
บ้านนกเยอะดีนะคุณว้าว รู้เลยนะเด้อว่าเป็นบ้านนก
เอาเดี๋ยวบอกมัน
ทำไมแกะเล็กมันร้องอย่างนั้นน่ะ
ร้องยังไงอ่ะ
แม่
แบ
ระวังลมป่องนะ
วอสปอง
นี่ไงบ้านนก
มายืนถ่ายรูปพอถ่ายรูปกับอันนี้มานี่นี่นี่ ตรงนี้นี่
แกะเหรอ
ตรงนี้ แล้วก็หันไป หันมาหันหน้ามา ไม่ต้องเงยหน้าขึ้นไม่ต้องเงยหน้าขึ้น
หนึ่งสอง ร้อนไหมฮะ เหงื่อแตกซิก ไหนนก
ไม่มีนก
มีตัวนกไหมล่ะ
มันไม่มี ก้อนเมฆแบบว่า
ระวังตกนะ
ถ้าไม่อยากไปตรงนู้น
เขายังสร้างไม่เสร็จเลย
สร้างบันไดเหรอ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
สะพานเหรอ
ถ้าเวลามันมีน้ำมาโอ้ นั่นไง น้ำออกมาจากตรงนี้